จับตาสวตั้งแท่นเคาะกรรมการตรวจสอบกสทช.สุดอึ้งล้วนคนกากีนังแทบจะส่งเลขานั่งแท่นกันเลยทีเดียว ไอลอว์ฝากทุกฝ่ายจับตาวุฒิสภาเตรียมเคาะกรรมการตรวจสอบการทำงานกสทช.หลังพบความผิดปกติผู้สมัครเข้ารับสรรหาที่ผ่านตัดเลือกรอบแรกล้วนคนกากีนังในกสทช.เองแทบจะเป็นการส่งผู้ช่วยเลขามาเองแถมบางคนเป็นอดีตผู้สมัครสวบ้านเดียวกับประธานจัดทำโผฮั้วเลือกตั้งสวด้วยอีกขณะที่ทุกฝ่ายกำลังเฝ้าติดตามการตรวจสอบกระบวนการจัดฮั้วเลือกตั้งสมาชิกวุฒิสภาหรือสวที่ผู้คนในสังคมสัพยอกว่าเป็นร่างทรงของใครบางคนหรือไม่นั้นแต่ในส่วนสวชุดนี้ยังคงมุ่งมั่นที่จะเดินหน้าปฏิบัติหน้าที่ของตนต่อไปโดยเฉพาะการเดินหน้าแต่งตั้งกรรมการในองค์กรอิสระอย่างปปช.กกต.หรือหน่วยงานของรัฐที่เป็นอิสระทั้งหลายโดยไม่ยี่ระต่อกระแสทักท้วงถึงความไม่เหมาะสมใดๆล่าสุดไอลอชวนทุกฝ่ายให้ร่วมกันจับตากระบวนการคัดเลือกคณะกรรมการติดตามและประเมินผลการปฏิบัติงานกสทช.หรือกตป.องค์กรเงาที่เฝ้าติดตามการทำงานของคณะกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติหรือกสทช.ที่กฎหมายกำหนดให้วุฒิสภาเป็นผู้ดำเนินการสรรหาและแต่งตั้งโดยก่อนหน้านี้มีรายงานว่าที่ประชุมวุฒิสภามีการเคาะรายชื่อผู้สมัครกตป.ที่ผ่านคุณสมบัติรอบแรกไปแล้วทั้ง5ด้านด้านละ2คนและกำหนดจะเสนอรายชื่อให้ที่ประชุมสวโหวตเคาะรายชื่อผู้สมควรได้รับเสนอชื่อเป็นกตป.ในการประชุมสมัยต่อไปที่จะเริ่มเปิดสมัยประชุมในวันที่3กรกฎาคม 2568 นี้ทั้งนี้จากการตรวจสอบพบว่าผู้สมัครที่ผ่านการคัดเลือกรอบแรก5คนจาก10คนนั้นล้วนแล้วแต่คนกากีนังกับกสทช.ชุดปัจจุบันทั้งอดีตผู้ช่วยกสทช.คณะทำงานหน้าห้องประธานกสทช.เองและยังพบด้วยว่าหนึ่งในรายชื่อที่ผ่านการคัดเลือกแรกนั้นยังเป็นอดีตผู้สมัครสวปี 2567 ที่เคยสมัครในอำเภอเดียวกันกับประธานคณะกรรมการจัดทำบัญชีรายชื่อผู้สมัครสวชุดอื้อฉาวที่กำลังถูกกกต.ไล่เบี้ยอยู่ในขณะนี้ด้วยรู้จักองค์กรกตป.ตรวจสอบกสทช.ตามพรบองค์กรจัดสรรคลื่นความถี่พ.ศ. 2553 พรบกสทช.นอกจากกำหนดให้มีกรรมการกสทช.จำนวน7คนมีวาระดำรงตำแหน่งคราวละ6ปีและเป็นได้แค่คนละสมัยโดยกสทช.ชุดปัจจุบันโดยเฉพาะตัวประธานกสทช.มีความเป็นมาเป็นไปอย่างไรทำหน้าที่ได้อย่างมีประสิทธิภาพเป็นที่พึ่งให้แวดวงกิจการวิทยุกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมไทยได้แค่ไหนอย่างไรนั้นทุกฝ่ายรู้แก่ใจกันดีไม่ต้องสาธยายอะไรกันอีกในพรบกสทช.ยังกำหนดให้มีอีกองค์กรที่เสมือนเป็นเงาเฝ้าติดตามและตรวจสอบการทำงานของกสทช.
นั่นก็คือคณะกรรมการติดตามและประเมินผลการปฏิบัติงานกสทช.หรือกตป.ที่ตามพรบกสทช.มาตรา 70 กำหนดให้มีกรรมการ 5 คนทำหน้าที่ตรวจสอบแต่ละด้านแม้กตป.จะมาจากการแต่งตั้งของสวเช่นเดียวกับกสทช.แต่การสรรหาและแต่งตั้งกตป.จะแบ่งเป็น2รอบรอบแรกเป็นการคัดกรองเลือกกันเองจากผู้สมัครในแต่ละด้านก่อนส่งรายชื่อผู้ได้คะแนนสูงสุดแต่ละด้านให้วุฒิสภาลงมติคัดเลือกในรอบแรกให้เหลือผู้สมัครด้านละ2คนรวมทั้งสิ้น10คนเมื่อเหลือผู้สมัครด้านละ2คนแล้วให้ทำบัญชีรายชื่อขึ้นมาใหม่แล้วจัดส่งให้วุฒิสภาลงคะแนนเลือกให้เหลือผู้มีคะแนนสูงสุดเพียงคนเดียวเป็นกตป.ในแต่ละด้านและให้กรรมการกตป.ทั้ง5คนโหวตเลือกกันเองเพื่อตั้งเป็นประธานกตป.ต่อไปพิรุธล้วนคนกากีนังสัมพันธ์ลึกสวอย่างไรก็ตามจากการตรวจสอบกระบวนการสรรหากตป.ชุดใหม่แทนชุดเดิมที่กำลังสิ้นสุดวาระนั้นพบว่าสำนักงานเลขาธิการวุฒิสภาได้ออกประกาศรับสมัครบุคคลเข้ารับสรรหาตั้งแต่วันที่ 2 ถึง 8 มกราคม 2568 โดยประธานวุฒิสภาได้แต่งตั้งคณะกรรมการเพื่อจัดทำบัญชีรายชื่อและตรวจสอบคุณสมบัติและลักษณะต้องห้ามของผู้สมัครโดยมีนายวุฒิชาติกัลยาณมิตรสวกลุ่ม 11 ท่องเที่ยวอดีตผู้ว่าการรถไฟแห่งประเทศไทยหรือรฟท.จากอำเภอนากลางจังหวัดหนองบัวลำพูเป็นประธานก็จะมีการประกาศรายชื่อผู้ผ่านคุณสมบัติที่ได้รับการคัดเลือกรอบแรกทั้ง 5 ด้านจำนวน 10 คนเมื่อวันที่ 8 เมษายน 68 ดังนี้รายละเอียดตามตารางรายชื่ออย่างไรก็ตามจากการตรวจสอบข้อมูลของว่าที่กตป.ที่ผ่านเข้ารอบทั้ง 10 คนข้างต้นพบความผิดปกติดังนี้ 1. ผู้สมัคร 5 คนใน 10 คนข้างต้นเคยเป็นผู้ใต้บังคับบัญชาภายใต้กสทช.มาก่อนโดย 4 คนเป็นผู้ปฏิบัติงานประจำกสทช.โดยตรงส่วนอีกคนคืออิสรารักษ์เครือหงส์นั้นเป็นผู้ช่วยเลขานุการประจำกสทช. 2. ผลคะแนนคัดเลือกว่าที่ผู้สมัครกตป.รอบแรกยังพบด้วยว่าผู้ได้รับเสียงโหวตจากสวจำนวน 4 คนมีคะแนนเท่ากันอย่างผิดสังเกตคือได้ 91 คะแนนเท่ากันทั้ง 4 คนและยังพบด้วยว่าคนที่ได้คะแนนเท่ากันนี้ไม่มีใครมีประวัติหรือมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับกสทช.มาก่อน 3. ผู้สมัครที่ได้รับเสียงโหวตอย่างท่วมท้นในรอบแรกคือนายพันศักดิ์จันทรปัญญาเป็นอดีตผู้สมัครสวกลุ่ม 13 กลุ่มวิทยาศาสตร์ในเขตอำเภอนากลางจังหวัดหนองบัวลำพูซึ่งเป็นพื้นที่เดียวกันกับนายวุฒิชาติกัลยาณมิตรสวกลุ่ม 11 กลุ่มท่องเที่ยวที่เป็นประธานคณะกรรมการจัดทำบัญชีรายชื่อว่าที่ผู้สมัครกตป.และยังเป็นหนึ่งในสวที่ถูกกกต.ออกหมายเรียกให้ไปรับทราบข้อกล่าวหาในคดีจัดฮั้วเลือกตั้งสวอีกด้วย 4. ในพรบกสทช.มาตรา 71 วรรค 2 กำหนดลักษณะต้องห้ามของกตป.ไว้ว่าจะต้องไม่เป็นกสทช.
อนุกรรมการเลขาธิการพนักงานหรือลูกจ้างของกสทช.รวมถึงต้องมีคุณสมบัติและไม่มีลักษณะต้องห้ามเช่นเดียวกับกสทช.เช่นอายุไม่ต่ำกว่า40ปีแต่ไม่เกิน70ปีไม่เป็นข้าราชการประจำไม่เป็นกรรมการองค์กรอิสระแต่หากเคยดำรงตำแหน่งที่ถูกห้ามไว้แล้วลาออกมาสมัครสามารถทำได้โดยกฎหมายไม่ได้กำหนดระยะเวลาที่ต้องเว้นวรรคแต่อย่างใดทั้งหมดคือความผิดปกติไม่ชอบมาพากลของสิทธิว่าที่ผู้สมัครกตป.องค์กรเงาที่จะทำหน้าที่ตรวจสอบและติดตามการดำเนินงานของกสทช.ที่เมื่อตรวจสอบว่าที่ผู้สมัครกตป.แต่ละคนที่ได้รับการโหวตผ่านรอบแรกเข้ามาดูช่างคล้ายกับกระบวนการโหวตเลือกสวภาค 2ยังไงอย่างนั้นเพราะกว่าครึ่งของผู้ได้รับคัดเลือกล้วนเป็นคนกากีนังที่มีสายสัมพันธ์แนบแน่นกับกสทช.แทบจะเรียกได้ว่าเป็นการส่งมือขวาหรือเลขาเข้ามาทำหน้าที่โดยแท้จนหลายฝ่ายอดคิดไม่ได้ว่ากตป.ร่างทรงเหล่านี้จะเข้ามาตรวจสอบและติดตามการทำงานกสทช.หรือเข้ามาเป็นตรายาง rubber stamp ให้กับกสทช.กันแน่หรือว่าที่กตป.เหล่านี้กำลังจะเป็นอีกองค์กรที่กลุ่มทุนการเมืองกำลังรุกคืบจะเข้าครอบงำด้วยผลประโยชน์ที่คละคลุ้งท่วมองค์กรอย่างที่เป็นอยู่ในปัจจุบันสืบจากข่าวรายงาน